สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ 9 มกราคมนะคะ เป็นวันเด็กแห่งชาติค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการช่วยชีวิตคนตกน้ำเบื้องต้นค่ะ
ครับ งั้นพวกเราตามไปดูกันเลยครับ ไปไหนวะ
นะคะวิธีช่วยคนตกน้ำนะคะ มี 2 วิธีหลักๆคือ 1. ช่วยผู้ประสบภัยจากข้างบนบก 2. กระโดดลงไปช่วยนะคะ วิธีที่เราจะช่วยผู้ประสบภัยจากบนบกนะคะ ก็คือจะมีใช้วัสดุอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ แล้วก็มีพวก เชือกผูกติดอยู่นะคะ ตัวอย่างเช่น ห่วงยางค่ะ ห่วงยางนี้จะเป็นห่วงยางโฟมนะคะ เป็นห่วงยางชูชีพและมีเชือกผูกติดอยู่ ซึ่งสะดวกต่อการที่จะสาวผู้ประสบภัยขึ้นมานะคะ เชิญทดลองดูได้เลยค่ะ โอ้ยคนตกน้ำคนตกน้ำ
ขึ้นมา ทำไมต่อพริก
ค่ะวิธีนะคะเป็นวิธีแรกนะคะ ที่ช่วยผู้ประสบภัยจากน้ำขึ้นมาบนบกนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ สองนะคะคือการช่วยเหลือผู้คนตกน้ำนะคะเป็นวิธีที่สองคือกระโดดน้ำลงไปช่วยนะคะ จะมีท่าสาธิต3ท่านะคะท่าแรกคือการลากพา คือการลากพาจะใช้กับ ผู้ที่ว่ายน้ำเป็นแล้วก็สงบนะคะ ไม่ตื่นตระหนกตกใจ คือการดึงธรรมดาให้ขึ้นจากฝั่งนะคะ ส่วนท่าที่2เป็นการใช้ท่าคอเชสนะคะ คือการเอารักแร้ของเรานะคะพาดไปในบ่าของผู้ประสบภัยนะคะ แล้วไปเกี่ยวกับรักแร้ของเขานะคะ แล้วก็ว่ายน้ำพาเข้าฝั่งนะคะ ส่วนท่าที่3คือจะเป็น2ท่านะคะ คือท่าแรกใช้มือเดียวกับท่าที่2ใช้2ท่าใช้2มือนะคะ ก็คือถ้าผู้ประสบภัย เกิด สลบหรือไม่รู้สึกตัวนะคะ ก็ใช้มือสองข้างนะคะ ไปไว้ที่คางนะคะ และยกขึ้นให้เอาหน้าพ้นจากน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ประสบภัยหายใจสะดวกนะคะ แล้วก็พาลากเข้าฝั่งค่ะ ค่ะนี่คือสามท่าหลักๆนะคะ ที่ต้องช่วยผู้ประสบภัยในกรณีที่เรากระโดดน้ำลงไปช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไปนะคะคือการสาธิตนะคะ วิธีช่วยคนจมน้ำจากสถานการณ์ที่ว่า ผู้ประสบภัยอยู่กลางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีคนกระโดดลงไปช่วยค่ะท่าแรกค่ะคือการลากพาค่ะ ค่ะส่วนท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่าคอเชสค่ะ ใช้สำหรับผู้ป่วยที่ว่า ตื่นตระหนกตกใจนะคะ ค่ะ ค่ะส่วนท่าสุดท้ายนะคะ เป็นท่าที่จะช่วยผู้ประสบภัยที่เกิดเป็นลมนะคะ หรือสลบนะคะ ค่ะนะคะ จากสามท่าเมื่อกี้นะคะ เป็นการสาธิตที่ช่วยผู้ประสบภัยจากการกระโดดลงไปช่วยนะคะ
ยาวกว่า
ถ้าพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีช่วยจริง ๆนะคะ มันจะเกิดอุบัติเหตุได้ทั้งสองฝ่ายค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็จบการนำเสนอเกี่ยวกับการช่วยเหลือบุคคลที่จมน้ำนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับจบแค่นี้ครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ก็วิธีช่วยคนตกน้ำนะคะ จะมี 2 วิธีคือวิธีช่วยคนจากบนบกนะคะ วิธีแรกของการช่วยคนจากบนบกนะคะ คือดูสาธิตได้เลยค่ะ ดูสาธิตได้คือแล้วก็เชิญสาธิต
คือเชิญสาธิต
ไอ้ช่วยด้วยแหกปากอะเยอะพอ แป๊บนึงไปดูให้
ดูนะครับ คนว่ายน้ำไม่เป็นเสือกกระแดะนะครับ แม่งโคตรแมนเลยครับ กวาดไปทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ย
นัดเอาไปอันนี้มันใหญ่ไป
ยังไม่เที่ยงเลยออกสักบ่ายครึ่งนะบอมเนาะ
ไม่ก็ออกเที่ยงครึ่งอ่ะ
โอ้ยังไม่เที่ยงเลย กูออกของมึงอ่ะ มึงไปไหน
ไปสยาม
ไปยังไง
รถแท็กซี่
ไปให้กูลงราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ด้วย
ไม่ลงเว้ย อุ้ยหอยเฟลบอมไหนหอยเฟลเร็ว
ตูดซูมหอยเฟล หอยเฟลมึง
หอยเฟล
หอไอเฟล
เราจะดำโอ๊ตเราดำดูอาหารทะเลกันดีกว่า
ถึงวันที่เรารอคอย วันดีๆที่หายไป A brand new day has begun รักเรามีจนล้นใจ ส่งออกความรักต่อไป ออกไปแสงสว่าง เพราะเราได้สร้างคนให้มีหัวใจ และค่อยๆเพิ่มเติมมาความรักใส่ เปิดใจเราไว้ให้เป็นสุขเปิดใจเราไว้ให้เราได้สร้างคนขึ้นมามากมาย ไม่ว่าที่ไหนเพียงแค่ใจรักกัน ให้ความสุขนั้นเป็นของเรา Open up, open up some happiness. Open up, open up some happiness. Open up, open up some happiness. Open up, open up.
เก็บวันที่เสียใจ ทิ้งไกลๆไม่ต้องกลับไปหา เปิดใจที่งดงาม ถึงเวลา รักกันเถอะเปิดให้ชีวิตสดใสเป็นของเราสร้างคนให้มีหัวใจและค่อยๆเพิ่มเติมมาความรักใส่ เปิดใจเราไว้ให้เป็นสุขเปิดใจเราไว้เพราะโลกได้สร้างคนขึ้นมามากมายไม่ว่าที่ไหนเพียงแค่ใจรักกัน ให้ความสุขนั้นเป็นของเรา
ทุกคนปรบมือร้องตาม ทุกอย่างออกมาสวยงาม มีแต่วันที่เป็นสุขจะเสาร์อาทิตย์ถึงจันทร์จนวันศุกร์ทุกคนปรบมือพร้อมกัน ทุกอย่างมากมายร้อยพัน สุขใจใครนึกฝันไม่ว่า